มันก็น่าจะมันก็น่าจะสิบแล้วล่ะเนื้อเรื่องมันจะได้ไปต่อเนี่ยใช่ตอนนี้ขอดูต้องหาของมาตรวจใช่ตอนนี้ที่มิโดเวลต่ำสุดเราต้องหาของใครของบุตรห้าเจ็ดศูนย์อ่าเจ็ดเอาเลเวลของกำไรก่อนโตเอ้ยห้าแปดห้าใช่เมื่อวานมันมีเนื้อเรื่องนิดหน่อยอะไรเนี่ยขอบใจเธอมากที่ทำให้ฉันได้ข้อมูลที่มีประโยชน์มากมายพอเกมใหม่เปิดตัวแล้วฉันจะให้เวอร์ชั่น deluxe เป็นของขวัญนะ
すべて正常です。
อะไรกันเนี่ยไม่มีให้ของขวัญด้วยโอ้ให้ของขวัญด้วยของขวัญที่ไปเก็บมาอย่างนี้จีบโบรเนียเรียบร้อยให้ฉัน
เออ
นี่มันตุ๊กตารุ่น limited เธอมีของหายากแบบนี้ด้วยเนี่ยอ๋อมันข้างทางนะน่ารักจังแฮมไม่มีอะไรขอบใจนะแค่นี้แหละนี่อุตส่าห์เก็บมาจากข้างทางเลยเนี่ย
จริงๆแค่ล้วงกระเป๋าไว้ก็เจอ
เอ๊ะ
ブローニャ、戦場に到着しました。
はい。はい、隊長。うだ。今行きます。
เออ โอ้โหไม่ชินกับตรงนี้เลยให้ตายสิ
索敵。貫通。
うん、え、と、え。
加勢する。
ふっ、はっ、はっ、収束モード。
え、え、え、はい、と、と、はい。
はっ、だ、せ、はっ、収束モード。え、収束モード。索敵。貫通。
そろ
はい。
隊長か。はい、隊長。
เอ้ย เอ้า
まだ任務中です。
ยังมีไอ้นี่มา
集中してください。
やっや危なかった。と、え
เอาไปไหนอีกอะ
うん、せい、やっやえい、すみません。と、あ、せい、危なかった。やっ、うん。
เริ่มความรู้สึกหลบไปแบบ เริ่มหลบแม่นเหมือนเมื่อก่อน
索敵。貫通。
加勢する。
ゼロゼロいちきゅう全武装展開。目標沈黙。
เบื่อไอ้หนอนนี่จังเลยโคตรถึก
収束モード。
น่าจะเลยไม่สิบด้วยอะโอ้ไม่
เวอร์ว่ะ
ก็ <laughs> จะเหลือไว้ทำไมวะเนี่ยฮะ ไม่เข้าใจชีวิตเลย เรื่องมันจะไปต่อได้ไหมเนี่ย โอ้ตายแล้วแล้วทำไมเลเวลฉันมันไม่เท่ากับบ้านว่าคนอื่นเขาสามหงสามหกกันไปแล้วอะ เราไปอัพ คิว ที อี อีกเวรกรรมอัพ skill มั่ว อะไรมันทำให้เลเวลมันเพิ่ม โอ้ กอดถ้าไปแบบตามหาของในด่านนี้ ไกลเอา ปัด บอสเอ้ยไปตีบอสอะไปตีบอสน่าจะ
ブローニャ、
รู้สึกตีบอสตอนนั้นก็ได้เลเวลกำไรอยู่นะ
戦場に到着しました。索敵に集中してください。
ไปตีมัน เข้าไปไหน หมดแล้วก็ไม่รู้ โอ้ไม่ถึง
親友、刺激的なことに挑戦するときは先に僕に言ってくれよ。
มันมันขึ้นไปได้เลย ไปไม่ได้นะนี่คือรอเลเวลอย่างเดียว แต่นี่ไม่มีอะไรเล่นเลย
この道は間違ってないよね。
มีบงมีบอส
今行きます。
เฮ้ย
はい、隊長。今行きます。うん。運搬は任せてください。
อย่ายุ่งกดแมป
隊長から任された任務、ちゃんとクリアしなきゃ。
อ่านี่ไงมีบอสลมหายใจที่ส่งพลังกันนะเอา backstab ไม่ได้โอเค
慎重。
進化試練三。
索敵貫通。はっはっ収束モード。ゼロゼロいちゼロゼロいちきゅう殲滅モード起動。ファイナルショット。はっ
了解、隊長。
加勢する。その、うん、散れ。黎明が来た。
索敵貫通。
自信が湧いてきました。えっ、はっ、えっ、と、と、えっ、はっ、はっ、すみません。はっ、やっ。
こちらの勝ちだ。
ゼロゼロいちきゅう全武装展開。目標沈黙。ふっはっはっ収束モード。ふっ。
どいて。うん、危なかった。
Easy
と、や
เอี้ยเข้ามา
うん、運搬は任せて。先輩、全部持って帰っていいんですか？
ใช้ skill หลบหรือกระโดดจะฟื้นฟู เอช พี ให้ทั้งทีม
先輩はアラハトをプレイしたことは
มันไม่เพิ่มเลเวลอะมันได้ชิป
面白いですよ。
นี่คืออะไร
はい、
ก็คือไม่ปลด
隊長。どいてください。え、え、今行きます。
ไปดีมั้งมี
隊長から任された任務、ちゃんとクリアしなきゃ。
ว่าเรา คือตรงที่เรามาแรกใช่ไหม
うむ。ここが親友が墜落した埠頭だったんだね。
โอ้มีเนื้อเรื่อง
せ、先輩、痛かったですよね。
問題ありません。当時の彼は気絶している状態でしたので、痛みは感じていなかったはずです。それに、
จะไม่มีกล่องสมบัติอะไร
彼が着地する前にゼロゼロいちきゅうがキャッチしましたから。
ん？親友、どうして憂鬱そうな顔をしてるんだい？
ないよね。機動力には自信があります。うん。
คำถามคือทำไมเลเวลฉันไม่เท่าคนอื่นลืมเล่นไปกี่วันฉันฉันก็ไม่ลืมเล่นเยอะนะเอ้า เออนั่นแหละเข้าด้านหน้าเดี๋ยว backstab ได้เนี่ยโคตรเทพ
今行きます。
เอ้ยเมื่อกี้กล่อง อือหือเกือบ ยังใสๆมองไม่เห็นโอเค
おや、使えそうなものを発見したぜ。
ในซอยมีปะ พวกหลืบซอยพวกเนี้ย
この道は間違ってない。
โอเคไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่าง ข้างล่างลงไปได้เหรอ เอ้ยเอ้ยไม่ขึ้น เอาไม่ได้โอ้
親友、
ว่ามี
刺激的なことに挑戦するときは先に僕に言ってくれよ。
ว่าลงไปได้ เอาเฮ้ย ใช่คนในกิลคือแบบไปไปดูแบบ
機動力には自信があります。
พวกไกด์เก็บกล่องกันหมด
うん。はい、
เก็บเอง
隊長。
น่าจะโดด
隊長から任
นี่ล่ะ ตรงไหนที่น่าจะโดดไปได้ ตน
今行きます。
ความซนเนี่ย จะทำให้ ไม่ดี เอาเฮ้ยลื่น
はあ、危なかっ
ไม่มีอะไรใช่ไหม
た。危うく落ちるところでしたね。
ไอ้มันเหมือนจะมี มันทำให้กระโดดมาได้มันต้องอยาก ไม่มีจริง
承知した。了解。わかった。
はい、隊長、
ข้างบนมีที่กระโดดแต่จะขึ้นไปยังไง
今行きます。うこの道は。
นี่เหรอ อ่า นี่แหละจอนความซน
เอ๊ะ
ขึ้นไง
はい、隊長。
เอ๊ะ แปลกแฮะ
機動力には自信があります。
โอ้ย
親友、刺激的なことに挑戦するときは先に僕に言ってくれよ。
เนี่ยบนนั้นมันมี มันมีฐานให้กระโดดอยู่
この
ยังไม่ปลดล็อกอ่ะ
道は間違ってないよね。
อ่ะกล่องด้านล่าง
私の
นี่ไงเอาเฮ้ยไม่ได้
索敵
โอ้โหไปตีมอนมันเลยติดเลย
貫通。こんなに物資が入ってるとは少し予想外です。
คน
はい。
ใช่บางทีกล่องมันชอบซ่อนอยู่แบบ เนี่ย ที่ที่แบบคาดไม่ถึง
機動力には自信があります。
ไปขึ้นได้ไหม เราก็ไม่มี ตรวจอะไรนั่นไงล่ะตกสำรวจอะไรไปหรือเปล่าใกล้ๆฐานเนี่ย
僕の発見を見てくれ。
ใช่เอ้ยอย่างนี้เลเวลน่าจะเพิ่มขึ้นเยอะนะเนี่ย
隊長から任された任務、
ไอ้ตรงแม่น้ำนี่
ちゃんとクリアしなきゃ。
ไอ้ตรงแม่น้ำนี่ไม่ไว้ใจเลย ซ่อนอยู่ใต้แม่น้ำมึง
機動力には自信があります。うん。今行きます。
คนจะเก็บกล่อง
運搬は任せてください。
เอ้ยอย่างนี้น่าจะผ่านไอ้ซากโบราณเอ้ย อะไรมีอีกเหรอ
今行きます。
อะไรมัน
今行きます。はい、隊長。ふった。今行きます。はい、隊長。
ไอ้ตรงเรือนี่จะกระโดด เฮ้ยเห็นกล่องไกลๆอ่ะยิงถึงป่ะน่ะ
私の指示に従ってください。
ตูมตูมแล้วยิงได้ไหม ถึงหรือเปล่า เอ้าเมื่อกี้เอ้ยยิงโดนเหรอ
こんなに物資が入ってるとは少し予想外。
อ่ายิงโดนด้วยโอ้โหนี่ไงคนตาด
バイクがあればいいんですが。ふっふっせったせったふっ。
ี
親友、刺激的なことに挑戦するときは先に僕に言ってくれよ。
เฮ้ยตรงนั้นก็มีกล่อง
行動開始。
เฮ้ยไม่ถึง
急ぎましょう。
จะเล็งไปยังไงวะ
行動開始。
มันมีกล่องอ่ะ
索敵。貫通。
โดนไหม โดนเออนี่แหละโอ้โห
何物資が入っているとは少し予想外です。
จอนความแบบ sniper ตาดี คนตาดี
索敵に集中してください。
พวกตรงแม่น้ำอะไร มีอะไรให้เก็บไหม ลองดูสิ เมื่อกี้ target lock อะไรนายเห็นไหมจอน
เย
เมื่อกี้เหมือนเหมือนมันเหมือนมันล็อกอะไรสักอย่างอ่ะ
้
ไหน หรือคือ หรือ เกมมันหลอนเอง
อ๋อสักพักแบบมีมอนแบบปลาไหลยักษ์โผล่มางับอ่ะนะ
เย้
ふっはっ
แย่ว่ะ
いた。
อีกเดียวไปไม่มีแล้วบอสแบบปลาไหลโผล่ไปสู้เนี่ยน่า
まだ中です。
เย้
มีมากเลย
集中してください。
จะแบบปันโลดวยโผล่ออกมา
เออ
แล้ว
แบบไปไปอยู่ตรงมุมมุมออกตรงไหนก็ได้ผาไหนก็ได้แล้วก็มีโผล่สปายมันจะฟัก
เย้
ไม่กาดมันน่ามีอยู่
กระโดดไปได้ไหม กระโดดไม่ได้โอเค
はあ、危なかった。危うく落ちるところでしたね。
แต่ขอสำรวจไอ้ด้านขา เผื่อมันแบบซ่อนไง เอ๋ไม่มี
はあ、危なかった。危うく落ちるところでしたね。
ไม่มีจริงเปล่า ล็อกอะไรอะไรล็อกเนี่ยเมื่อกี้มันล็อกอะ ใช่ว่ามันมีแต่ ล็อกอะไรตรงนั้นล็อกอะไร target lock ล็อกอีหยัง
まだ任務中です。集中してください。
target lock something ดิ
せっ、はっ、せ、急ぎます。はっ、はっ、
ไม่มีเหรอเมื่อกี้ล็อกอะไร ล็อกอะไรอ่ะล็อกไอหินแดงพวกนี้เหรอ
索敵。
cursor หลอนเนาะ
貫通。せ。索敵に。
承知した。素材習得。
いて。えいえいとや今行きます。
พออัพ skill คิว ที อี แล้วมัน คิว ที อี เยอะขึ้น โอ้มอนเยอะเดินสะดุด
隊長から任された任務、ちゃんとクリアしなきゃ。
เยอะ แต่ว่าไปตรงตรงนี้ตอนนั้นเรา
運搬は任せてください。
โดดไม่ถึง โดดไม่ถึง
親友、
แสดงว่าอนาคตไปได้
刺激的なことに挑戦するときは先に僕に言ってくれよ。
ยัง
この道は
หน้าผา
間違ってないよね。
กล่องซ่อนไหมเนี่ย สั่นกู
きせい。
วิ่งเล่นสัก ยืดยืด
隊長から任せ、それ。
まだ任務中です。集中してください。
この道は間違ってないよね。
คนมาที่เดิมแล้ว ไม่มีอะไรเพิ่มเลเวลเพิ่มเลเวลได้นอกจาก ทำภารกิจประจำวันเฮ้ย
えい、え、昨日は
第二招待の新人チームの大勝利。
起動。はいや、
加勢する。
急げ。索敵。貫通。
ไอ้เก้าอี้ตัวนี้มัน
承知した。
มีแสงด้วย อาร์ จี บี
ああ、任務の資料はすべて頭に入っている。
คือย้อนกลับมาที่ฐานใช่ไหม ในฐานเรามันจะมีกล่อง
了解。この道は前にも歩いたような。気のせいか。
โอเค อัพเวลกันดีกว่าจอนแล้วไปเคลียร์ไอ้ซากปรักหักงงๆ ก็จะอัพเวลได้เยอะอยู่นะ โอ้โบเนียเกือบเต็ม โบเนียเต็มเลย โบเนียยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวไว้คราวนี้ อันตีไปดี ห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คืออะไร นั่นติ นี่อะไร ตีขั้นสองเหรอเนี่ย จักเกอร์นอต หลังจากใช้ skill หลบสำเร็จแช่แข็งศัตรูตาหนึ่งวิสะสมค่าแช่ โจมตีจุดอ่อน ล็อก skill ใหม่ ลองดูไม่ผ่านก็ช่างมัน เพราะว่ายังไงด่านมันก็ด่านมันก็แนะนำที่เลเวลสาม เหลืออีกชั้นเดียวอ่ะมันเหลือชั้นสุดท้ายอ่ะ
ブローニャ、戦場に到着しました。
加勢する。
索敵。貫通。
โอ้เบื่อไอ้นี่จริงๆ จุดยิงได้ไหมไอ้พวกตัวพวกนี้
加勢する。承知した。わかった。この任務、思ったより簡単じゃなさそうだ。
โอ้ยหลบไม่พ้น
進化試練
อย่า
索敵。貫通。
加勢する。
โอ้ยให้จะตายวะ
ふっはっ。収束モードゼロゼロいちきゅう全武装展開。目標沈黙。収束モード。
โดนไหลนักหนาวะ
せっはっせいはったやふっ。
ไอ้นี่ โอ้ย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 เย็ดเคโอ้ยมา
ゼロゼロいちきゅう全武装展開。目標沈黙。索敵。貫通。
ใจเย็นโอ้โห
加勢する。
โอ้
ふったはっ。ミスしました。せ
รอดมารอดมา
はっはっ。
ไอตัวดาบเนี่ยนะ
収束モード。
ไอตัวดาบเนี่ยหยุดได้ยัง
収束モード。
チャージ完了。終わりにしましょう。
อืมอืม เอ้ย
索敵。貫通。せたふっせたはっせ索敵。貫通。ふっはっ収束モード。ゼロゼロいちゼロゼロいちきゅう殲滅モード起動。ファイナルショット。
了解、隊長。
สี่แสน
加勢する。うん、散れ。黎明が来た。
แสนแปด
ふっふっせっはっ収束モード。はっふっだだやせっふっチャージゼロゼロいちきゅう全部そう展開。目標沈黙。ふっせ
อุ้ยดีนะ เปลี่ยนตัวทันอย่าเป้ อย่าอย่า
こちらの勝ちだ。進化試練さん。
อย่าอย่าวูเวอรีนอย่าวูเวอรีน อย่าวูเวอรีนได้ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าเล่นเข็มอย่าเล่นเข็มอันนี้โดนแล้วตายอย่าเบ้ อุ้ยเกือบ
加勢する。そろそろこの戦闘を終わらせるとき。
せふっせせはっ
ยิงหัวหน่อย
だだはっせせせふっへっ索ゼロゼロいちゼロゼロいちきゅう殲滅モード起動。
隊長の命令ならいつでも駆けつけるよ。
ファイナルショット。
ตายโอ้กว่าจะผ่านได้ล้างแค้นสักที เออ ร้อย หมดยัง หมดแล้ว กว่าจะหมด เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอัพ ulti ก่อนอัพอย่างอื่น ติแม่งโคตรแรง ได้รอเนื้อเรื่องอะจอ พรุ่งนี้เนี่ยพรุ่งนี้ <laughs> พรุ่งนี้
เอ๊ะ
พรุ่งนี้มันต้องอัพแล้วดูนี้โอ้โหมันเหลือกระปิดเดียวเนี่ยพรุ่งนี้อัพ นั่นแหละท่านผู้ชม